อย่าเรียกว่าแก้ไขใหม่เรียกว่าเปลี่ยนเนื้อหาใหม่จะดีกว่าครับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจนถึงตอนที่สองร้อยสองเนี่ยมันมีเนื้อหาที่เปลี่ยนไปและเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ดูนะเพราะว่าคิดแค่ว่าเป็นการแก้ไขภาพเท่านั้นแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ครับมันแก้ไขเนื้อหาไปเลยเปลี่ยนใหม่ไปเลยครับถ้าหากใครรออ่านตอนที่สองร้อยสามต่อเนี่ยแล้วไม่ได้กลับมาดูฉบับแก้ไขใหม่เนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีงงกันเลยทีเดียวครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้นะวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่าการแก้ไขเนื้อหาใหม่จากตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างและเพื่อนๆจะพลาดอะไรไปบ้างวันนี้สรุปแบบสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจให้มากที่สุดครับและก่อนที่จะรับชมคลิปก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะเพื่อนๆและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปเริ่มกันเลยครับตุ้ม ขึ้นต้นด้วยคำว่าแก้ไขใหม่เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นหรือว่าแก้ไขภาพให้มันสวยขึ้นเท่านั้นครับแต่ในเรื่องของวันพันแมนมันไม่ใช่แบบนั้นโดยเฉพาะตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าและน่าจะลากยาวไปถึงตอนที่สองร้อยสองซึ่งเคยลงไปแล้วครับแต่ว่ามีการกลับมารีเมคใหม่อีกรอบหนึ่งทีแรกผมก็เข้าใจเหมือนเพื่อนๆและก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ผมเข้าใจว่าคิดแบบผมนี่แหละว่าแก้ไขแค่ภาพให้สวยขึ้นเท่านั้นก็เลยมีเพื่อนๆหลายๆคนครับรอตอนที่สองร้อยสามไปเลยซึ่งผมก็ต้องมาบอกอีกรอบหนึ่งว่าคุณพลาดแล้วครับเพราะว่าการแก้ไขใหม่ในรูปแบบของอาจารย์มูราตะเนี่ยเพื่อนๆก็อ่านตามหน้าปกได้เลยครับว่ามันเป็นการเปลี่ยนเนื้อหาใหม่จริงๆนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันมีการแก้ไขเนื้อหาใหม่แบบใดบ้างนะฮะและมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเริ่มจากตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากันเลยในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยมีการแก้ไขเล็กน้อยนะในส่วนของบทเนื้อหานั่นก็คือบาสเนี่ยเห็นเหตุการณ์การต่อสู้กันสุดเร้าใจอลังการงานสร้างระหว่างไซตามะกับกาโร่ร่างคอสมิกซึ่งแน่นอนครับชัดเจนเลยว่าบาสเนี่ยน่าจะรู้พลังของไซตามะแล้วแต่อาจจะไม่รู้ว่าถึงขั้นไหนนะครับขีดสุดอยู่ในระดับใดแต่ว่าไซตามะเนี่ยระดับคอสมิกแล้วล่ะสามารถสู้กับกาโร่ได้แล้วก็จะมีบทที่ตัดภาพไประหว่างการพูดคุยของบาสกับชินจินะครับถึงพลังของไซตามะบาสเนี่ยเฝ้าจับตามองไซตามะอยู่ว่าพลังเนี่ยสุดจัดขนาดไหนน่าจะมีการหยิบยืมพลังของไซตามะในอนาคตด้วยครับไปทำภารกิจบางอย่างซึ่งตัวของบาสเองก็ทำภารกิจในการต่อต้านพระเจ้านั่นแหละน่าจะยืมมือพลังของไซตามะไปจัดการกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าในอนาคตครับอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาอะนะในตอนที่หนึ่งร้อย ร้อยเก้าสิบหก ก็เป็นการพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับครึ่งแรกแต่ในครึ่งหลังเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างนั่นคือการทักทายเพื่อนเก่าของท่านผู้นั้นที่มาทักทายบาสนั่นเองครับบุกสมาคมฮีโร่กันเลยทีเดียวและพวกเราก็จะได้เห็นพลังสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างของท่านผู้นั้นในตอนนี้ครับไม่เพียงแค่นั้นเรายังเห็นการโชว์พลังของบาสในการช่วยเหลือทุกคนด้วยก็เวอร์วังไม่แพ้กันด้วยพลังที่ท่านผู้นั้นโชว์ให้เห็นเนี่ยมันเป็นระดับ cosmic ไปแล้วเปิดประตูมิติและทำการโจมตีตัวของแฟลชประกายแสงที่เคยคิดว่าอยากจะจัดการท่านผู้นั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีใจฝ่อไปแล้วครับเพราะพลังมันน่าจะคนละระดับกันส่วนคนที่ไม่ตกใจอะไรเลยนั่นคือพี่ไซตามะของพวกเรานี่แหละพลังแค่นี้มันก็ระดับแบบ basic สำหรับไซตามะนะพระเอกของเรามันน่ากลัวจริงๆคราวนี้มาพูดกันต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดครับอันนี้มีการแก้ไขใหม่แบบชัดเจนเลยครับเปลี่ยนไทม์ไลน์จากตอนนี้นี่แหละแบบชัดเจนเลยเปิดตอนมาก็เป็นภาพย้อนหลังในช่วงเวลาที่บาสนั้นเห็นเหตุการณ์การต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่ไซตามะเนี่ยต่อยเบ้าหน้าของกาโร่ไปแบบเต็มๆครับบาสเห็นแล้วล่ะว่าไซตามะแข็งแกร่งพอที่จะจัดการกับภัยพิบัติระดับ cosmic ได้สีหน้าของบาสเนี่ยตกใจหน้าเหวอกันเลยนะแต่ว่ายังไม่ทันเหวอจากการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่เนี่ยมันต้องไปเหวออีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือในช่วงเวลาที่กาโร่เนี่ยพลังรั่วไหลออกไปพลังที่ได้รับจากพระเจ้าเนี่ยมันแทนที่ว่าจะระเหยแล้วก็สลายหายไปครับแต่ว่ามันถูกดูดกลืนจากใครบางคนที่เปิดประตูมิติมาเพื่อรับพลังนี้โดยเฉพาะพอบาสแหงนมองขึ้นไปดูเนี่ยตาแทบถลนเลยครับคนคนนั้นนั่นก็คือท่านผู้นั้นซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนรักของบาสนั่นเองครับวอยแห่งความว่างเปล่าพอตัวของบาสเห็นเนี่ยก็รีบเปิดประตูมิติเพื่อทะลุไปอีกทางด้านหนึ่งนะครับและไปจัดการกับวอยรีบทำการโจมตีด้วยการชาร์จพลังแบบสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างเป็นระดับ cosmic ต่อสู้กันเนี่ยมันก็ต้องระดับนี้อยู่แล้วเพื่อนๆแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันนะครับวอยดูดกลืนพลัง cosmic ที่รั่วไหลไปจากตัวของกาโร่ทั้งหมดครับตอนนี้ก็ได้รับพลังไปแบบเต็มๆและความสามารถแรกที่ได้มานั่นก็คือการฟันพลังของบาสแบบชิวๆเลยทีเดียวครับพอบาสจะโจมตีใหม่เนี่ยวอยก็ใช้ความสามารถแบบนินจานะควบคู่ไปกับพลัง cosmic หลบซ่อนไปในกลางอวกาศแบบหายตัวไปเลยครับบาสติดตามไม่ได้เลยสุดจัดในตอนนี้เนี่ยพวกเราอาจจะสังเกตได้ว่าตัวของท่านผู้นั้นเนี่ยแข็งแกร่งกว่าบาสหรือเปล่าถ้าหากจะต่อสู้กันจริงๆเนี่ยตัวของบาสจะไหวหรือเปล่านะฝั่งนั้นได้พลังพระเจ้าไปด้วยแล้วก็ตอนที่เป็นเพื่อนกันก็แทบจะสูสีกันอยู่แล้วอ่ะตรงนี้ก็เอาใจช่วยครับแต่ถ้าหากบาสสู้ไม่ได้ก็เรียกพี่ไซตามะเถอะอันนี้คิดเอาเองนะเพื่อนๆนะคิดเหมือนกันหรือเปล่ากดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือรูปร่างหน้าตาของท่านผู้นั้นหรือ Voice นั่นเองครับเปลี่ยนไปมากเลยนะถ้าหากใครไปจำในตอนที่สองร้อยสองเนี่ยแล้วกลับมาดูใหม่ตอนที่สองร้อยสามเนี่ยจะงงนิดหน่อยครับว่าไอ้นี่มันใครฟ้าท่านผู้นั้นเวอร์ชั่นใหม่ครับและในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยก็มีบทการส่งจดหมายเหมือนเดิมเดะทุกอย่างเลยครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือสถานที่นัดพบเนี่ยตัวของบาสเองสงสัยว่าท่านผู้นั้นจะไปด้วยด้วยความแข็งแกร่งของท่านผู้นั้นครับแฟลชไม่น่าจะไหวบาสเลยให้สัญญาณ จี พี เอส กับแฟลชประกายแสงไปถ้าหากท่านผู้นั้นโผล่ออกมาจริงๆเนี่ยให้กดสัญญาณนี้ครับแล้วบาสจะไปทันทีส่วนพี่ไซตามะไปไหนเหรอครับไม่ได้ไปไหนเลยครับขอตัวไปกินราเมงกับน้องมานาโกะแบบชิวๆใครจะตีกันแค่ไหน โลกจะแตกแค่ไหนฉันขอไปกินก่อน ผู้ไม่สนโลก ในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยจะมีเนื้อหาที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับในช่วงเวลาที่แฟลชประกายแสงกับโซนิกอยู่ในหมู่บ้านนินจาเนี่ยก็จะมีการเพิ่มภาพให้พวกเรารู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความสนิทมากเป็นเพื่อนรักกันจริงๆและในตอนต่อสู้กันครับมันเปลี่ยนไปเยอะเหลือเกินถ้าหากใครไปอ่านเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยตัวของแฟลชประกายแสงจะเก่งกว่าโซนิกมากแต่พอมาฉบับแก้ไขครับผมเรียกได้เลยว่าทั้งสองคนสูสีกินกันไม่ลงจริงๆโซนิกเก่งขึ้นมากเลยครับสมแล้วที่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของไซตามะซึ่งไซตามะเองก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาคือศัตรูอันดับหนึ่งของโซนิกก็คือคิดไปเองฝ่ายเดียวไซตามะยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยสงสารโซนิกแต่พอมาสู้กับแฟลชเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าโซนิกนั้นเก่งมากฮะก็บอกแล้วว่าอย่าไปเทียบกับตัวบัคกันเนาะอันนั้นมันห่างชั้นกันเกินในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดที่ว่าเพื่อนๆกลับมาอ่านใหม่เถอะหรือใครที่รออ่านตอนที่สองร้อยสามเนี่ยพลาดแล้วครับตอนนี้มันเปลี่ยนไปเลยแล้วก็มาถึงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับอันนี้ก็เปลี่ยนไปเลยครับเนื้อหาเดิมเนี่ยพวกเราก็จะรู้ดีว่าแฟลชกับโซนิกจะร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่ารุ่นพี่นินจาแล้วแฟลชก็จะโชว์เดี่ยวแต่ในฉบับแก้ไขใหม่ผมเรียกว่าบทใหม่เลยจะดีกว่าทั้งสองคนร่วมมือกันและความสามารถของแฟลชและโซนิกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยครับในตอนนี้ผมรู้สึกว่าโซนิกโชว์ด้วยนะแล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวเอามากๆกันเลยทีเดียวนะได้เห็นความเก่งของโซนิกแล้วผมก็ยิ้มเลยครับเพราะว่าเขาคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของไซตามะ <laughs> มีอยู่คนเดียวซึ่งเขาก็อุปโลกขึ้นมาคนเดียวว่าไซตามะเป็นศัตรูของเขาอะนะเป็นศัตรูที่ไม่มีทางเอาชนะได้เลยครับสงสารและในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยผมก็ย้ำอีกรอบว่ามาอ่านใหม่เถอะ จริงๆเดี๋ยวไทม์ไลน์มันเปลี่ยนจริงๆแล้วนะเพื่อนๆและในตอนที่สองร้อยเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับไทม์ไลน์มันเปลี่ยนจริงๆแล้วก็เนื้อหามันเปลี่ยนไปเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยพวกเราก็มารอลุ้นกันนะตื่นเต้นแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟลชกับโซนิกน่าจะได้ต่อสู้กับท่านผู้นั้นล่ะแต่เป็นการวาดใหม่เพราะว่าหน้าตาของท่านผู้นั้นก็เปลี่ยนไปแล้วอะเนาะมีการต่อสู้แบบไหนจะร่วมมือกันได้ขนาดไหนก็ต้องมาตามลุ้นกันอีกรอบส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะแบบสั้นๆที่สุดให้เพื่อนๆเข้าใจให้มากที่สุดแล้วกันเนาะถ้าหากเข้าใจและชื่นชอบนะครับก็กดเก้ามาให้ผมรู้แล้วกันว่าคุณชอบนะส่วนสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับชื่อเอออาร์สปอร์ตรักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน